เอาละครับขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GawGaBa นะครับวันนี้ก็จะมาสอนตีด่าน Border นะก็เป็นแผนบุกที่ผมใช้ประจำเลยใน rank ปกติแล้วเนี่ยด่าน Border นะทุกคนก็อาจจะชินแบบว่าก็เข้าระเบียงมาตีตรงแผ่น ammo ประมาณนี้นะครับอันนี้อาจจะเป็นแผนที่แบบว่า default เลยใน rank หรือว่าใน Quick Match ที่เล่นกันนะครับแต่ว่าวันนี้แผนที่ผมจะมานำเสนอเนี่ยต้องบอกว่ามันคนละฟากก็คือเราจะมาเข้าทำฝั่ง East Stair เป็นหลักนะครับผมฝั่งนี้โซนออฟฟิศฝั่ง East Stair ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องเนี่ยคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะครับผมสำหรับใครที่อยากเติม อาร์ หก Credit นะฮะไว้ซื้อพวก skin สวยๆในเกมนะครับนี่เลยครับร้าน Lemon Shop นะครับร้านรับเติมเกม อาร์ หก ที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมต้องบอกว่าแผนเนี้ยเอาจริงอ่ะแทบจะไม่ได้ยุ่งฝั่ง ซี ซี ที วี หรือว่าฝั่งระเบียงตรง ammo นี้เลยนะครับคือไม่มาก็ได้ว่างั้นเถอะนะครับผมสิ่งที่ต้องโฟกัสหลักเนี่ยมันคือโซน East Stair อันนี้คือโซนแรกที่เราต้องเข้าไปนะครับผมซึ่งแผนเนี่ยผมบอกเลยนะปลายทางอยู่ตรงนี้ครับตรงที่หลัง bomb ห้องอาคายนะอันนี้คือปลายทางเราเป็นจุดที่เรา planting นะเป็นจุด plant เราเลย นะครับก็อันนี้ทิ้งไว้ก่อนสำหรับปลายทางนะเราจะไปดูว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เราเล่นมาเราจะไปสู่ปลายทางยังไงอันดับแรกนะครับการเลือกตัวละครการเลือกตัวละครเนี่ยแนะนำนะครับต้องมีตัวเจาะหนึ่งตัวแน่ๆนะครับผมโซนที่เราต้องเจาะจะมีโซนสามแผ่นกับอ่าแผ่นนี้นะครับโซนสามแผ่นเนี่ยเจาะไว้เพื่อไล่นะแล้วก็ตรงนี้ก็เจาะเพื่อกระโดดเข้าไป plant นั่นเองนะฮะส่วนตัวที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น entry ต่างๆนะเป็น Ash Iana อะไรเงี้ยแนะนำให้มี nade สักตัวนะครับแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนั้นเนี่ยขอพูดถึงตัวที่แบนก่อนเลยดีกว่าเอาจริงด่านเนี้ยแบน Kaid ผมว่า Kaid เนี่ยคือบางทีมันมันมีมุมปาอะไรพิเศษเนี่ยเราหามันไม่ค่อยเจอแต่ถ้าเราแบน Kaid ปุ๊บมันจะเหลือแค่ Bandit กับ Mute ใช่ไหมเราหามันเจอง่ายพูดง่ายคือเรารู้แน่ๆว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผมแล้วคือจะทำให้เรา confirm เจาะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับซึ่ง Thatcher เนี่ยผมจะไม่พูดถึงนะเพราะยังไงมันก็โดนแบนนะครับพูดถึงทีละ step เลยนะครับโซนแรกที่เราจะเข้าคือโซนนี้ครับ โซนของระเบียงทางฝั่งของระเบียงอาร์ไคกับระเบียง East นะพร้อมกันนะครับมุมที่ผมเล่นประจำเนี่ยที่ผมทำตลอดนะคือผมจะมาห้อยตรงนี้คือมาห้อยตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้เราสามารถยิงทะลุไปได้ครับซึ่งยิงหนึ่งประตูเนี่ยมันจะทะลุไปถึงประตู East ฝั่งนู้นเลยเห็นปะก็คือยิงสอง barricade แตกภายในแม็กเดียวเนี่ยผมจะทำประจำเลยเพราะว่ายังไงเราก็ต้องเปิดอยู่แล้วนะเพราะเราต้องไป take โซน East ก็ยิงไปเลยนะครับแต่จุดที่ต้องระวังนะครับก็คือหน้าต่างอาร์ไคตรงนี้คือบางทีเขาอาจจะ run เอาแล้วมายิงใส่เราตัวที่ห้อยอยู่นั่นเองอันนี้คือต้องระวังนิดนึงแต่จริงๆมันใช้เวลาไม่กี่วินะส่วนมากเขาจะไม่ค่อยรู้ด้วยเพราะกล้อง map ตรงเนี้ยเรายิงตั้งแต่แรกอยู่แล้วยกเว้น game sense มันจะแรงจริงมันจะโดดมาฆ่าเราตายนะมาต่อกันที่ East Stair ถูกต้องไหมทำยังไงก็ได้นะมา take East Stair ให้ได้เนี่ยโซนสำคัญเพราะว่าตรงนี้สำคัญยังไงนะครับคือหนึ่ง East Stair ตรงนี้เล็ง hallway ได้หรือถ้าเรายืนมุมตรงประตูเนี่ยก็เล็งระเบียง East ได้ด้วยมันจะเป็นจุดที่ทีมรับเนี่ยสวิงได้นะครับผมคือเขาจะ swing hallway ใช่ไหมเขาจะ swing Break room อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเรามายึด East Stair เนี่ยมันจะทำให้สวิงยาก หรืออีกจุดหนึ่งก็คือด้านล่างนะครับ ด้านล่าง waiting room เนี่ยเราก็มีอาแจ๊บกัน flank ได้ด้วยนะเผื่อเข้ามา flank นะครับ อันนี้ก็คือมีแค่ สาม จุดแค่นี้เองที่เขาจะสวิงได้นะครับ คือทีมรับเนี่ยเขาก็ต้องมาป้วนเปี้ยนอยู่ตรง East Stair แล้วใช่ไหมแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปต้นเกมเมื่อผมเปิดประตูตรงนี้ละ สอง จุดเนี่ย มันทำให้เขายืนยากนะครับเขาไม่กล้ายืนตรงนี้หรอกเพราะว่าอะไรเพราะมันจะโดนสองฝั่งไงนึกภาพไหม เขาก็ต้องถอยไปเล่นตรง hallway หรือว่าตรงเบรกก็ว่ากันไปถูกต้องไหมแล้วก็ให้เพื่อนสักคนหนึ่งเข้ามาจากฝั่งนี้กับเราเข้าฝั่งนี้ก็ได้เบียดสองทางพร้อมกันให้ East Stair มันเคลียร์แต่ข้อควรระวังคือระวังเขาแค่สวิงแค่นั้นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ควรระวังนะครับคนที่มาจากฝั่งเนี้ยคือมันจะมีมุม spawn peek ตรงนี้บ่อยๆ ห้องพาสปอร์ตกับห้อง break room เนี่ยคือเขาจะเคาะไว้ยิงอ่ะยิงคนที่เดินมาจากตู้แอร์ทุกคนนึกภาพปะเนี่ยเขาก็จะยิงมานะอันนี้ก็ต้องระวังเองนะครับอาจจะมีโดน save อะไรก็ว่ากันไปนะครับทีนี้เรายึดโซน East ได้แล้ว สิ่งที่เราต้องเจอคืออะไรครับ แน่นอนนะสามแผ่นเนี่ย ส่วนมากก็จะ reinforce บางทีก็ไม่ rein ถ้าไม่ rein เราก็ใช้ Ash ก็ได้ Sledge ก็ได้ Buck ก็ได้นะครับ ถ้ามันเป็นแผ่น soft wall Zofia ก็ได้ นะเปิด เปิดทำรูเข้าสักรูหนึ่ง ตรงนี้สำคัญนะ เพราะว่าถ้าเราเปิดตรงเนี้ยออฟฟิศมันจะยืนยากแหละ ตัว roam ที่เล่นออฟฟิศหรือว่า ทีมรับที่เขาเล่นออฟฟิศเนี่ย มันจะพะวงแล้วถูกต้องไหมเอ้ย East เข้าแล้ว ฝั่งนี้เข้าแล้วระเบียงเข้าแล้ว หน้าต่างตรงนี้ก็เปิดขู่ไว้ก็ได้นะ แล้วก็มี claymore เสริมไว้สักอันหนึ่งตรงหน้าต่างเผื่อเขา run เอานะครับออฟฟิศเล่นยากทันทีเพราะว่าอะไรระแวงว่า hallway จะมาหรือเปล่ารูเจาะจะมาหรือเปล่า หน้าต่างจะมาหรือเปล่า ระเบียงนี้จะล็อก ตรงประตูหรือเปล่าอะไรเงี้ยเห็นปะ คือมันหลายทางมาก พอเราเปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขายืนยากปุ๊บทำไงต่อฮะ step ต่อไปเราต้องมา take ในส่วนของห้องออฟฟิศต่อนะครับเรา take East เสร็จ step ที่หนึ่ง step ที่สองคือออฟฟิศครับออฟฟิศเนี่ยแน่นอนนะฮะมันก็จะมีจุดหลบอยู่บางทีเขาอาจจะ reinforce แผ่นเดียวตรงนี้นี่แหละความสำคัญของตัวเจาะ ถ้าเรามี Ace นะแนะนำให้เป็น Ace นะด่านนี้แนะนำ Ace นะไม่ค่อยแนะนำ Thermite เท่าไหร่ ถ้าเขาซุกตัวไว้ตรงนี้เราโดนมาเจอปุ๊บแล้วเขาอยากจะค้ำยาวถูกต้องไหมเราใช้ Ace เจาะเลยครับตรงนี้จากรูเจาะที่เราเจาะไปเนี่ยปาเข้ามานะครับผม ก็ปาอัดเข้ามาเลยปุ๊บมันก็ยืนไม่ได้ละแล้วก็ทำยังไงก็ได้ช่วยกันบีบให้ออฟฟิศมันเคลียร์นะส่วนมากถ้าเขาสู้จนตัวตายเราก็ต้องใช้เพลงปืนในการวัดนะครับคือพูดอย่างนี้ก่อน คือแผนก็เรื่องของแผนแต่ว่าเกมนี้มันเป็นเกมยิงถูกต้องไหมจะชนะกันเนี่ยมันก็ต้องชนะด้วยการยิงนะครับเพราะงั้นนี่เราก็ต้องใช้กระสุนไล่เขาให้ได้ ไม่ก็ฆ่าเขาให้ได้นะครับสมมติว่าทุกอย่างเรียบร้อยนะครับออฟฟิศไม่มีใครเล่นปุ๊บเขาต้องถอยมาเล่น break room สมมติว่าเรา take ออฟฟิศได้อีกนะครับ take East ได้แล้ว ภายในประมาณหนึ่งนาทีสองนาที ตรงนี้มันจะใช้เวลาไม่เยอะถูกต้องไหมประมาณนาทีสองนาทีเราก็น่าจะ take ได้ละพื้นที่ที่เขาต้องถอยมีอะไรบ้างครับแน่นอนครับเขาต้องถอยมา fountain เขาต้องถอยไปอาคาย หรือว่าเขาอาจจะยืนลึกอาคารตรงนี้ถูกต้องไหมมีแค่สามโซนนะครับตรงสีสีฟ้านะหนึ่ง สอง สามที่เขาเล่นได้ด่านสุดท้ายแล้วที่เราจะฝ่าเข้าไปนะครับผมทีนี้ถ้าเขาถอยมา Fountain เนี่ยแล้วเราจะบีบเขายังไงแน่นอนเนี่ยผมกระโดดเข้าหน้าต่างมาเลยก็ได้แล้วมายิงวัดตรงๆก็ได้เหมือนกันหรือถ้าคุณอยากจะใช้ gadget เหลือในมือตรงนี้เป็น soft wall สมมติว่าเป็น soft wall นะผมก็ใช้แอดเปิดก็ได้โซเฟียเปิดก็ได้ให้ Fountain เขายืนยากที่สุดแล้วเข้ามาฆ่าเขาซะหรือบางทีถ้าเจอ strat advance นี่ strat แข่งเลยกระจกมิล่าครับทำไงแน่นอนต้องใช้เจาะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอ็นฮิบานะเจาะให้ได้อ้าวแล้วถ้ามันมี Mute Jam อะไรอีกอะอันนี้คือตัวสำคัญที่ผมบอกไปช่วงต้นก็คือคุณต้องมีตัว nade คุณต้องมีตัว nade จริงๆมันสำคัญแต่โซนแรกแหละไอ้สามแผ่นตรงเนี้ยบางทีเขา reinforce ปิดไว้แล้วเขาก็มีการเจาะด้วยซ้ำไปถูกต้องไหมไอ้สามแผ่นเนี่ยตัว nade มันทำได้หมดเลย นะครับของด่าน Border คือมุมแรกก็คือคุณจะเห็นช่องตรงนี้ช่องด้านบนตรงนี้นะครับคือเราเดินเข้ามาตรง hallway เนี่ยแล้วปา nade ให้ชิ่งกับไอ้ข้างบนเนี่ยลงมาก็จะเคลียร์การเจาะได้ละแต่บางครั้งเขาเป็น Kaid ไงอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมแบน Kaid นะครับแล้วส่วนมากเขาก็จะไม่มี เอ ดี เอส มุมนี้ด้วยนะยังไงก็น่าจะเคลียร์ได้แล้วถ้าเจาะตรงนี้เสร็จแล้วมาติดสายฟ้าตรงนี้อีกอะเพราะเป็นพื้นที่เจาะที่เราพูดต้นเกมใช่ไหมว่าเราจะเจาะแล้วเข้าไป plant เหมือนกันนะครับเอ่อก็จะมีรูข้างบนนะครับผมสามารถที่จะสามารถที่จะปาชิ่งเหมือนเดิมเนี่ยชิ่งข้างบนเนี่ยมาเคลียร์ไอ้พวกการเจาะตรงนี้ได้เช่นเดียวกับ Fountain นะครับ Fountain ก็มีรูคือถ้าเอาชัวร์ก็ อี เอ็ม พี Impact สักตัวหนึ่ง Dokkaebi อ่ะเอามาโทรไล่ได้ด้วยนะครับแล้วก็เนสักตัวหนึ่งแนะนำก็ยาน่าเพราะว่าเป็น Entry Frag ได้ด้วยแล้ว Soft Breach สักตัวหนึ่งอย่าง Air Sophia ตัวเจาะตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่แนะนำคือ Nomad นะครับอันนี้ขอย้อนไปพูดนิดนึงคือจุด flank อ่ะเนี่ยทุกคนดูมันมีสามจุดก็คือด้านล่าง waiting room ถูกต้องไหม break room นะครับ hallway ถ้าเรามี Nomad เรามี Air Jab สามมันติดไว้ตรงไหนบ้างติดไว้ตรงนี้หนึ่ง นะครับติดไว้ตรงนี้สองแล้วก็ติดบันได East สามเนี่ยเห็นปะปิดจุด flank ได้หมดเลยแล้วเราก็ยืนล็อก hallway ไกลแบบชิวๆล็อกคนที่จะ swing ninety ล็อกคนที่จะ swing break room จากประตูสองประตูนี้นี่นี่จะเป็นหน้าที่ Nomad นะส่วนมากผมจะให้เพื่อนเล่น Nomad แล้วก็เล่นประมาณนี้ก็จะกัน flank ได้ระดับหนึ่งเลยแต่ทีนี้ข้อควรระวังนะครับจริงๆมันควรระวังตั้งแต่ต้นเกมซึ่งโดนบ่อยไอ้รูตรงนี้แหละต่อให้มันเป็นรูของทีมบุกที่แบบว่าใช้ nade เคลียร์ได้ไหมก็เป็นรูทีมรับเหมือนกันคือเรามาปัก claymore ตรงนี้ใช่ไหมบางทีเราก็เผลออาจจะยืนขอบหน้าต่างอะไรเงี้ยแม่งโยนในตัวเซลล์ข้ามมาจากห้องอาคารได้นะอันนี้ก็ต้องระวังนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็ยืนห่างประมาณนี้ก่อนเพื่อให้ในตัวเซลล์ฆ่าเราไม่ได้อ่ะย้อนมาที่แผนบุกของเรานะผมเราได้โซนไหนแล้วกลับมาใหม่นะ โซนออฟฟิศถูกต้องไหมโซน East ทีนี้ยังไงต่อคือต้องมาเจาะแผ่นนี้ต่อกับแผ่นนี้ใช่ไหมเราต้องเคลียร์โซน Fountain ให้เคลียร์ด้วยนะ Fountain เนี่ยต่อให้มันถอยมาปุ๊บเนี่ยมันจะยืนได้ได้ไม่นานนะเพราะว่า มุมที่ cross มาจากห้อง ammo อ่ะ มันยิงออฟฟิศได้แบบไม่ทั่วถึงอยู่แล้ว มันมีมุมแค่เล็กๆแค่นั้นเองนะยังไงเดินยัด Fountain เนี่ย Fountain ก็ตายยกเว้นทีมรับจะฉลาดหน่อยก็คือมี rotate ninety ถ้ามี rotate ตรง ninety เนี่ยเขาก็จะสวิงได้เก่งหน่อยนะครับ แต่ไงก็เอา Fountain ให้เคลียร์สมมติว่าเคลียร์ปุ๊บนะเท่ากับว่าตอนนี้ห้องออฟฟิศกับ Fountain เคลียร์แล้ว ทีนี้มาเจาะครับ ทีนี้มาเจาะในส่วนของห้อง Archive เพื่อเข้าไป plant วิธีเจาะก็ง่ายๆนะใช้เอทแค่พอแบบนั่งย่องเข้าไปอะ แล้วก็ไป plant หลัง bomb พอเราเจาะตรงนี้เสร็จมันได้อะไรบ้างครับ เจาะมุมนี้เสร็จอะ Archive เล่นไม่ได้ ในโซนพื้นที่สีเหลืองเนี่ยเล่นไม่ได้เลยนะครับผม เพราะว่าโดนทั้ง Fountain บีบถูกต้องไหมโดนทั้งรูเจาะบีบยังไงก็เล่นไม่ได้ อย่างอย่างมากที่สุดเนี่ยเขาก็จะขยับตัว ไปเล่นตรง Archive โซนนี้โซนสีน้ำเงิน ซึ่งโซนสีน้ำเงินโดนไล่ง่ายอีกนะถ้า barricade มันเปิดไว้เนี่ยก็บอกให้เพื่อนเปิดเปิด barricade ไว้ทั้งหน้าต่างประตูเนี่ยแม่งก็ยืนยากแล้วถูกต้องปะแล้วก็ deny plant ยากด้วย ต่อให้เขามี Nitro Cell แล้วเขาเล่นมุมเนี้ย มันต้องโยนข้ามมาแบบมุมพอดีเป๊ะ นะภาพไหมซึ่งมันโยนยาก ทีนี้ก็เหลือแค่เข้าไป planting เนี่ย วิธีง่ายๆเจาะเสร็จปุ๊บก็ ก็หาวิธีแบบเข้ามาแล้ว plant หลัง bomb แค่นั้นเอง มันจะเป็นมุมที่ปิดมิดมากนะครับผม เป็นมุมที่ Armory ยิงไปไม่ถึงนึกภาพปะ plant หลัง bomb เนี่ยคือมิดมาก หรือวิธี deny ดีที่สุดของทีมรับจากห้อง Armory นะ ก็คือมาหน้าประตูครับแล้วโยน Nitro Cell ที่แบบสูงและไกลมากพอที่จะมาตกหลัง bomb นะฮะ แล้วก็ deny plant ซึ่งมันเสี่ยงนะคือเราเปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วหน้าต่างเราเปิดใช่ไหมเรามีสักคนหนึ่งขอตรงหน้าต่างมองไกลไปถึง Armory ได้ คือมันผ่านได้แค่ประตูอะหรือถ้าเขาทะลึ่งทำ rotate ตรงนี้เรามีคนเล่น Fountain ถูกต้องปะเรามีคนเล่น Fountain ที่แบบว่ากันไว้อยู่อะยังไงก็เข้ามายิงยาก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับแผนการ plant นะครับผม แต่จังหวะสุดท้ายนี่แหละเป็นจังหวะปัญหา คือทีมรับเขาก็มีอาวุธอยู่นะครับนั่นก็คือโซนด้านล่างนะฮะห้องด้านล่างห้องน้ำตรงเนี้ย เป็นพื้นที่ที่เขาถ้าเขามาเล่นปุ๊บแล้วมี Nitro Cell ซี โฟ นะโยนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเจอเลย เจอเลยนะเจอตัว plant หลัง bomb เห็นปะ มันเชื่อมกันนะหลัง bomb กับห้องน้ำเนี่ยพูดง่ายๆถ้าคุณเป็นทีมรับอะแล้วคุณอยาก deny plant คุณเจอแผนนี้ใช่ไหมคุณต้องไปเล่นห้องน้ำแล้ว Nitro Cell ขึ้นมานะครับผมแต่ปัจจุบันอะใน rank เขาก็ยังไม่ค่อยชินอ่ารับมือกับแผนตีเท่าไหร่นะผมคิดว่าน่าจะใช้ได้ หรือถ้าให้ชัวร์เนี่ยคุณเป็นทีมบุกใช่ไหมคุณก็มีสักคนหนึ่งมาเฝ้าด้านล่างนะฮะหรือว่ามีโดรนสักลำหนึ่งที่คอยส่อง ส่องว่าเอ้ยมีคนเล่นห้องน้ำเปล่า ถ้าโดรนแตกแสดงเขาเล่นเราอาจจะต้องลงมาล้วงเขาเนี่ยจากประตู trailer ก็ได้ลงจาก East มาก็ได้นะราคาทิ้งนะฮะนี่คือแผนทั้งหมดทั้งมวลแต่ผมเสริมให้ทีมรับหน่อยแล้วกันไหนๆก็พูดถึงเกมบุกก็พูดถึงเกมรับเลย แล้วถ้าเราเจอแบบนี้เราต้องทำยังไงสำหรับทีมรับ วิธี deny plant ก็คือมีหลายแบบมากคือหนึ่งปา Nitro Cell จากมุมประตู Armory ถูกต้องไหมอย่างที่สองก็คือซุกตัวอยู่ในอาคายถ้าแบบทีมบุกเขาไม่ได้เปิดประตูกับหน้าต่างเนี่ย เรามาเนียนอยู่ในอาคายได้แล้วโยน Nitro Cell ข้ามไปก็ได้ หรือใช้ smoke ก็ได้นะ toxic grenade แบบที่สามนะครับคือเปิด hatch ตรงนี้ คือเราไม่ต้องไปเล่นห้องน้ำก็ได้ แต่ว่าถ้าเราเปิด hatch ปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะโยน Nitro Cell จากห้องเอ่อเวิร์กช็อปนะครับ ขึ้นมาผ่านรู hatch นะ แล้วก็มาตกหลัง bomb ได้ แต่ต้องปาแม่นๆนิดนึง มันจะปายากหน่อยมุมนี้ ส่วนทีเด็ดเนี่ยคือมุมนี้ครับถ้าเราทำ rotate ไว้ตรงนี้ คือหนึ่งเราเป็นทีมรับ แล้วเรายืนอยู่ตรง metal ตรงนี้นะ เราเดินเข้าไปตรงนี้เราเจอตัวที่เฝ้า fountain ได้ หรือถ้าเขาไม่มีเนี่ย มุมตรงนี้มันจะยิงไปหาหลัง bomb ได้ หรือว่าทำรูสักรูนึง เรายืนตรง hallway เนี่ยเห็นเลยนะผมทำ line of sight ก็ได้นะของทีมรับนะ มองทะลุไปครับ เจอหลัง bomb เลยนะแค่นี้ก็ deny plant ได้แล้ว พูดถึงทางทางเลือกของทีมรับเนี่ยมันก็เช่นเดียวกับวิธีระวังตัวของทีมบุกนะครับใครที่เป็นทีมบุกก็ระวังเขาเล่นแบบนี้แค่นั้นเองนะอันนี้ก็คือแผนที่แบบว่ามา plant หลัง bomb นะฮะคือเรามีทั้งหมด ห้า คนนะ อันนี้คือ way ที่แบบดีที่สุดของทีมบุกนะ คุณยึดโซนได้โดยที่ทีมคุณไม่ตาย และฝั่งตรงข้ามอาจจะตายสักตัว สอง ตัวหรืออาจจะไม่ตายแล้วถอยกลับไปใน site หมดแล้วอะไรเงี้ย คุณได้โซน East Stair คุณได้โซนออฟฟิศนะครับ fountain แล้วก็ archive สี่จุดหลักๆของแผนนี้นะครับผม แล้วไม่มีใครตายเนี่ย คุณจะวาง position ยังไง คือจังหวะกระโดดเข้ารูเจาะเนี่ยอาจจะต้องระวังคนที่ยิงมาจาก ammo ด้วยนะ เสี่ยงนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าหาจังหวะเข้าไป plant ได้คือปลอดภัย position ของทีมบุกที่ดีที่สุดต้องมีคนล็อกหน้าต่าง หน้าต่างตัวเนี้ยล็อกสวิงประตูได้นะครับผม สอง ตัว plant นี่ก็เป็นตัวที่สองนะฮะตัวที่ สาม คือเล่น fountain นะครับตัวที่ สี่ คือเล่นโซน East Stair นะครับจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยจุดอ่อนก็คือด้านล่างแล้วถูกต้องไหมต้องมีคนไปเล่นด้านล่าง คือคนที่ ห้า คนที่ ห้าเนี่ยมาเฝ้าด้านล่างเพื่อไม่ให้เขา nitro cell จากด้านล่างขึ้นมา อาจจะยิงให้แบบว่าเป็นรูที่แบบว่าเป็น line of sight อะไรเงี้ยแล้วตัวเองเล่นห้องน้ำ cover เขาก็ nitro cell ไม่ได้ละถูกต้องไหมแถมตัวที่เฝ้า fountain เนี่ยมันก็ กันไอ้ไอคนที่จะมาเล่น line of sight หรือว่ารูที่แบบยิงมุมเฉียงๆเข้าไปหลัง bomb อันนี้คือ position ของทีมบุกที่ดีที่สุด แต่จริงๆก็ adapt หน้างานนะ บางทีผมมาถึงจุดที่แบบว่าคุณมา plant หลัง bomb ได้ แต่แบบเหลือ สอง คนอะไรเงี้ย ต้องคุยกันดีๆหน่อย ส่วนมากผมจะล็อก fountain นะผม เพราะ fountain เนี่ยมันมันดูได้ สอง ทางก็คือ หนึ่ง ดูได้ สาม ทางเด็กคนที่จะมา flank จาก hallway ถูกต้องไหมคนที่จะทำรู line of sight แล้วก็คนที่จะเดินเข้าประตู armory นะครับคือดูได้ สาม ทาง ถ้าเหลือสถานการณ์สองคนนะครับเอาจริงมันก็มีประมาณนี้แหละ จริงๆ ถ้าบุกไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเข้าใจนะว่าโซนตรงนี้ทำไมผมถึงบอกว่าให้ไปยึดก่อน เพราะมันเป็นโซนสำคัญ แล้วมันก็จะทำให้อ่า step ต่อๆไปเนี่ยมันทำได้ง่ายนะ ถ้าจู่ๆคุณมายึดอ่าออฟฟิศเลยอ่ะ โดยที่ East คุณไม่เคลียร์ คุณก็โดน flank ดิ ถูกต้องปะมันต้องเคลียร์ตั้งแต่ East เข้ามาออฟฟิศนะผมทีละ step หรือทำพร้อมๆกัน เพื่อให้แบบว่าบีบให้ศัตรูกลับเข้าไปใน site ก็ประมาณนี้นะสำหรับแผนตี Border นะที่มาแชร์กัน เอาจริงคนไม่ค่อยไม่ค่อยชินกันมั้งใช้คำนี้นะคือคนอาจจะชินแบบว่าเขาต้องมา ซี ซี ว่ะเขาต้องไป nade ตรงห้อง vent ห้องเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ยซึ่งในแผนเนี้ยเราไม่ได้มายุ่งโซน break room ด้วยซ้ำเนี่ยโซนเนี้ยทั้งโซนนะเกินครึ่ง map ทั้งบนแล้วก็ล่าง เรามัวแต่โฟกัสแค่ East Stair Office Fountain แล้วก็ Archive แค่นั้นเองก็ประมาณนี้นะสำหรับแผนบุก Border เนี่ยก็ใครอยากให้ทำแผนบุกด่านไหนอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน See you ครับ